เพื่อนๆดูนี่นะ แรงไหม แต่เดี๋ยววันนี้ เรามาลองไอ้นี่กัน มันก็ยังไม่จบกับไอ้ลูกดอกสักทีเนาะ แต่บอกเลยสนุกชอบ เดี๋ยวผมต้องเอาท่อสแตนเลสนี้ไปดัดก่อนนะครับ กว่าจะเล็งได้ล่อไปยี่สิบนาที เล็งอย่างเงี้ย ตาเป็นไรป่ะเนี่ย มันมองไม่ค่อยชัดเลย ผมใช้กระดาษเอามาหนุนท่อเลยนะครับ เป็นกระดาษ เอ สี่ สวม พี วี ซี เข้ามา จะใช้ขาตั้งกล้องตัวนี้เป็นขาตั้งปืนนะครับ มันเสียแล้วแหละ เป็นตัวหนีบกล้อง จะขยับไปไหนก็ได้
A few moments later.
วันก่อนรุ่นน้องผมมันท้าให้ยิงใส่มันแต่ต้องเป็นกระดาษ เดี๋ยวผมจะแกล้งให้มันกำกระดาษเนี่ย คือบอกว่าให้มึงกำยังไงก็ได้ เอาเต็มที่เลย แล้วผมรู้ว่ามันต้องกำเบาๆอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนยิงผมจะสลับลูกนี้ <laughs> ที่บ้านโทรตาม รอดไปนะมึงเอ็ม <laughs> เจอกัน วันนี้เอ็มมันติดธุระครับเพื่อนๆ ไม่รู้มันจะกลับกี่โมง เดี๋ยวผมจะลองซ้อมปืนเล่นก่อนแล้วกันครับ วิธีการยิงก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ใส่กระสุนไปตรงด้านหลังของท่อ เพิ่มเติมคือมันใส่ยากชิบหาย นี่ที่ผมเจาะมาตรงเนี้ยจะได้มองง่ายว่าเราใส่ไปตรงไหน จากนั้นก็ปั๊มตัวนี้แล้วก็ยัดเข้าไป เนี่ย คือมันจะมองเห็นว่าท่อมันใส่ไปตรงไหม ผมติดศูนย์หน้าศูนย์หลัง แล้วก็มีตัวเลเซอร์ แต่ไม่รู้จะเอามาติดทำไมนะ แม่งถ่านหมด อาจจะต้องยิงได้ในแค่โกดังนะครับ เพราะข้างนอกมีคนเดินไปเดินมา ไอ้ปืนนี้มันแรงผมกลัวมันอันตราย มาเริ่มกันเลยนะ ลองลูกแรก <laughs> ยังไม่ได้ปรับศูนย์เล็งนะครับ เฮ้ย ได้อยู่ คือลูกมันตรงแล้วล่ะ แต่ว่าต้องเล็งลงมาอีก ตานี้ผมว่าน่าจะโดนนะเนี่ย น่ะ เห็นไหม ปืนมันแม่นนะเนี่ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ คือเห็นปืนมันแรงผมก็เลยสงสัยกับเพื่อนๆว่ามันจะยิงได้ไกลแค่ไหน ผมว่าจะออกไปลองยิงข้างนอกดู ไป สงสัยถ้ามองจากกล้องมันจะไม่เห็นครับทุกคน แต่ระยะตรงนู้นอ่ะ มันไกลมากเลยนะ ประมาณสามร้อยเมตรได้ครับ ลองยิงดูดิ ผมจะเอียงไปที่สี่สิบห้าองศานะ เขาบอกว่าเป็นระยะยิงที่ไกลสุด ไม่รู้ตาผมจะมองเห็นหรือเปล่า ทวนลมอีก หนึ่ง สอง เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะถึงอ่ะ เอาเรื่องว่ะ นี่ขนาดทวนลมนะเนี่ย หนึ่ง สอง อ๋อเห็นแล้วครับ ลูกตกน้ำระยะอยู่ประมาณสองร้อยกว่าเมตร นี่ขนาดทวนลมอ่ะ เดี๋ยวผมลองไปหาที่ยิงใหม่ จากตรงนี้ถึงต้นไม้ก็ประมาณ ผมคิดว่าสองร้อยเมตรได้นะ เดี๋ยวจะลองเล็งไปที่ต้นไม้ โอ้ ได้ยินเสียงไหม โดนกิ่งไม้อ่ะ อันนี้ไม่ได้เล็งสูงมากนะ ไม่ได้ สูงแบบ สี่สิบห้า องศา คือคิดว่ายังไงมันก็ต้องถึงอยู่แล้ว เพราะมันไม่ได้ทวนลม เล็งไม่ได้สูงมากนะ ไม่ต้อง สี่สิบห้า องศาหรอก สองร้อย เมตร ถึงครับ ถึงสบายเลย แล้วตรงด้วยนะ งั้นผมจะลอง สี่สิบห้า องศาดู สี่สิบห้า องศา โอ้ ผมไม่รู้ว่ามันได้กี่เมตรอะ แต่มันเลยต้นไม้ไป ไกลอยู่นะ โอ้ย เสียดายลูกหมดแล้วด้วย ไป กลับ เมื่อกี้ผมไปเจอเอ็มที่คลินิกครับเพื่อนๆ มันท้องเสียไม่สบาย น่าจะอีกประมาณสามวัน แต่ไม่เป็นไร คลิปนี้รอมึงได้
Three days later.
เอ็มมาแล้วนะครับเพื่อนๆ มันทำงานอยู่ตรงนู้น ไป เอ็ม เอายังอ่ะ
อ๋ออยากแสบหลังพอดีเลย
อ้าวได้ ไป เหมือนเดิม ปั้นเองนะ เดี๋ยวพี่จะให้เอ็มปั้นกระดาษให้ เอาตามที่สะดวกเลย ปั้นให้เข้าท่อได้พอดีอะ
ได้ไหม
ฮะ
แค่นี้ได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> ปั้นยังไงก็ได้เอาเลย เออจะ
มันจะพอแตก
เออ ให้ โอ้ย เดี๋ยวลองดู ใส่ไปในกระบอกน่ะ เอาตามสบายเลย เอายังไง
เห็นไหมเอ็มเป็นคนใส่เองนะกระสุนอ่ะ เออ
I believe I can fly. I
อะไร เอ้าก็ลูกที่ตัวเองยิงลูกที่ตัวเองใส่ไปไม่ใช่เหรอ เอาอีกไหม สรุปคือที่ทำปืนนี้จริงๆมันไม่มีอะไรเลยครับ จะบอกว่าความยาวของท่อสำคัญ ยิ่งท่อยาวก็จะยิ่งส่งลูกได้ไกลและแรงขึ้น ก็มีอยู่แค่นี้ที่ผมแต่งนู่นแต่งนี่มันก็มันก็แค่แต่งอะ <laughs> จริงๆถ้าถอดเอาแต่ไอ้ท่อนี่ออกมายิงมันความไกลมันก็เท่ากัน แล้วก็เพื่อเป็นการไม่ให้เอ็มมันเสียเปรียบ นี่เดี๋ยวจะให้เอ็มยิงพี่ด้วยลูกนี้
ไหน
เออ
แป๊บนึงกำลังใส่ เอา
เอายังนับหนึ่งสามแล้วก็ยิงนะ
โอเคกำลังใส่ลูกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับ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 ไป เอาดีๆนับนับนับไป
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
เอ็มมันไปทำงานแล้วนะครับ หายกันแล้วนะ เจ็บชิบหาย
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.